สวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่กับคุณ Pakorn Leesakul นะคะ หรือพี่เอกของน้องๆค่ะ คุณปกรณ์เนี่ยเป็น Tech Startup Calculus เรามาฟังกันค่ะว่า Tech Startup แปลว่าอะไร Tech Startup นี่คืออะไรอะคะ
ก็จริงๆ tech เอ่อโลกยุคปัจจุบันนะครับก็มันมีคำนิยามเกี่ยวกับบริษัทที่ก่อตั้งใหม่ อย่างเช่นเอ่อ Facebook Google Twitter Instagram นะครับก็จริงๆบริษัทพวกนี้ก็ก็ถูกก่อตั้งในเขต area ที่เราเรียกว่า Silicon Valley นะครับแล้วก็เอ่อกลายเป็นคำที่ทุกๆคนใช้ยึดติดกันว่าเป็นเทคโนโลยีสตาร์ทอัพนะครับก็เป็นบริษัทก่อตั้งใหม่ที่ที่มีเทคโนโลยีใหม่ๆที่จะเปลี่ยนแปลงโลกใบนี้ครับ
ค่ะ เข้ามารองรับในเรื่องของสินค้าหรือการบริการนั้นๆเหรอคะ
ใช่ครับก็เข้ามารองรับทั้งเรื่องไม่ว่าจะเป็นสินค้าบริการหรือว่าแอปพลิเคชันนะครับแต่ว่าโดยส่วนมากเนี่ย Tech เอ่อคำว่า Tech Startup ปัจจุบันเนี่ยมีการไปอิงกับเรื่องของแอปพลิเคชันเยอะแต่โดยส่วนตัวแล้วผมคิดว่าเป็นอะไรก็ได้ที่มันเกี่ยวกับเทคโนโลยีที่จะสร้างตลาดใหม่ๆครับ
อืม แล้วอย่างนี้คำว่า Tech Startup เนี่ยเคยฟังในรายการวิทยุโทรทัศน์เนี่ยเขาจะต้องร่วมกันหลายๆคนร่วมกันนะคะเขาควรจะมีอะไรบ้างในกลุ่มนี้คะ
ครับ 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 โอเคครับจริงๆแล้วมันไม่ได้ปิดกั้นว่าการเป็น Tech Startup จะต้องอยู่บนแค่แอปพลิเคชันอย่างเดียวบางทีวันนี้เราจะคิด Product อะไรขึ้นมาสักตัวก็ได้ที่ที่ทุกคนจำเป็นต้องใช้อาจจะเป็นแบบหลอดที่ติดตัวแล้วใช้ซ้ำได้อะไรแบบนี้ครับซึ่งเป็น Product แล้วขายให้คนหมู่มากเราอาจจะมีแอปพลิเคชันหรืออาจจะไม่มีก็ได้เพียงแต่ว่าเราในโลกออนไลน์เนี่ยเราจำเป็นต้อง พี อาร์ มีเว็บไซต์อะไรก็ตามที่ทำ branding ออนไลน์ เอ่อก็คงมีเรื่องเกี่ยวกับแอปพลิเคชันบางส่วน ฉะนั้นศาสตร์ไหนที่ต้องมีบ้างผมก็คิดว่าน่าจะเป็นความรู้ทางด้านในการทำ Product หรือ Service แล้วก็คงต้องใช้ความรู้ทางด้าน ไอ ที เข้ามาประกอบในการ manage ด้วยครับ
ค่ะ แล้วอย่างนี้ถ้าน้องๆอะค่ะอยากจะมาทางสายนี้เนี่ยมองแล้วเนี่ยพอฟังแล้วเนี่ยคนที่ทำงานด้านเนี้ยค่ะทำงานเป็นทีมทำยังไงให้ทีมนี้ยั่งยืนนะคะ
ครับ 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 จริงๆเรื่องของผู้ก่อตั้งก็สำคัญมากครับก็จริงๆเราควรจะมีผู้ก่อตั้งที่รู้ใจกันเหมือนเราจะเริ่มต้นธุรกิจมีมีเพื่อนที่สนิทกันมากแล้วก็ผ่านอะไรด้วยกันมาช่วงชีวิตหนึ่งสักสองสามคนแต่ละคนถนัดทางแต่ละด้านไม่เหมือนกันบางคนถนัดทำ Product บางคนถนัดทำแอปพลิเคชันบางคนถนัดทำการตลาดเราก็จะได้ทีมที่ครบแล้วก็ที่สำคัญคือมันต้องมีเป้าหมายเดียวกันว่าเราอยากจะได้อะไรในธุรกิจนี้เราอยากจะได้อะไรในในชีวิตนี้ครับ
แสดงว่าฟังแล้วเนี่ยน้องๆที่จะมาเป็น Tech Startup อะค่ะคนที่เอ่อเรา
ครับ
require ที่ต้องมีความรู้เฉพาะด้านก็คือจะต้องเป็นคนที่เขียนโปรแกรมเป็น
ครับ
รู้ความรู้ด้านไอที
เป็น part หนึ่งที่ควรจะต้องมี
เป็น part หนึ่งที่ควรต้องมีส่วนอีกสองส่วนก็คือเป็นคนที่คิดนวัตกรรมเรื่อง
ครับ
Product ต่างๆ ไม่ว่าน้องจะคิดด้านไหนก็คือแต่ว่าทุกสายสาขาอาชีพเนี่ยสามารถคิด
ใช่ครับ ครับ
Product แต่ละส่วนตัวนี้ได้เป็น
ครับใช่ครับ
Innovation ขึ้นมา
ใช่
อีกคนนึงก็คือนักการตลาด
ใช่ครับ ใช่ครับ
อืม
ว่าถ้าเรามีของแล้วเราจะขายยังไง
ค่ะ
เรามีของแล้วเราจะ present ให้ ลูกกลุ่มลูกค้าดูยังไง
ค่ะ
ครับ
อย่างนี้ถ้าน้องๆเนี่ยค่ะเขาสนใจเนี่ยมีอะไรอยากจะฝากให้น้องๆทราบคะว่าการจะเป็น
ครับผม
Tech Startup ที่ประสบความสำเร็จเนี่ยเขาต้องเป็นยังไงอะคะ
ครับก็จริงๆแล้วก็อยากจะให้ลองศึกษาข้อมูลดูครับตอนนี้ปัจจุบันเนี่ยคำว่า Tech Startup ในเมืองไทยเนี่ยก็มีพูดถึงกันเยอะมากทีเดียวนะครับก็เราก็มีไอดอลหลายคนที่ที่เป็นไอดอลทางด้าน Tech Startup ปัจจุบันก็มีทั้งพี่หมู Ookbee นะครับพี่กระทิงแล้วก็พี่ต๊อปเถ้าแก่น้อยนะครับอยากให้ลองหาข้อมูลดูปัจจุบันเว็บไซต์ที่ มีข่าวเรื่อง Tech Startup ก็ในเมืองไทยก็จะเป็นเรื่อง techsauce dot co ถ้าอยากรู้เพิ่มเติมลองเข้าไปหาข้อมูลกันดูได้
Techsauce T E C H
T E C H S A U C E dot co ครับ
C O
ครับ ใช่ครับ
ค่ะ แล้วก็หวังเป็นอย่างยิ่งนะคะ ประสบการณ์ที่ได้จากพี่เอกวันนี้เนี่ยจะทำให้น้องๆคิดนวัตกรรมใหม่ๆเกิดขึ้นในประเทศเราได้ ขอบพระคุณพี่เอกมากค่ะ
ครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ